ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ ตัวของ Dark Souls สอง Scholar of the First Sin นะครับ วันนี้ผมจะพาไปหากุญแจของ DLC ตัวที่สอง Crown of the Old Iron King ครับ ซึ่ง เราจะต้องไป ที่ Iron Keep ก่อนนะครับ เพื่อไปเอากุญแจครับมาเปิดประตูไป เอากุญแจอีกดอกหนึ่งที่จะ ไปทาง เข้าของ DLC ของ Crown of the Old Iron King นะครับ ซึ่งกุญแจเปิดประตู จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับศพที่คนที่คนนอนอยู่แล้วก็ต้องระวังด้วยเพราะตรงนี้มีถึงสามตัวเลย เห็นแค่สองก็ตอนนี้แต่มีสามเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่าพึ่งโอ้โหปาร์ตี้โฟมกันเลยทีเดียวเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ โอ้โห รุนแรงและหนักมาก ซึ่งมอนพวกนี้ ทนไฟแต่ดาบผมเป็นดาบไฟต้องจำใจ โอ้ย เยอะจุง ใจเย็นนะ โอ้ย อะไรเยอะแยะ อู้ โอ้โห เห็นแล้วท้อใจ อืมเอา โอ้โหหลบได้ด้วย สวัสดี ชืบ โอ้ย stamina หมดแย่แล้ว มียาต้องกินครับเพื่อรักษาชีวิต โอ้โห เวทเยอะเนาะเรา อืม บายบาย นี่นะครับ พอได้กุญแจดอกนั้นมาแล้ว อ๋อ เกือบลืม เดี๋ยวต้องวิ่งไปบอกก่อน สำหรับกุญแจนั้นนะครับ มันจะอยู่ตรงนั้นนะที่ผมบอกว่าเป็นศพอะ ศพตรงนั้นนะครับ ไอ้หน้าวัวตรงนั้นมันจะพ่นไฟใส่ด้วย เวลาไปเก็บระวังนะครับ ส่วนตัวผมเล่นไปยาวแล้วก็คือไปปิดไฟแล้วเรียบร้อย แต่ตอนผมมาเก็บผมก็เก็บตอนบัวมันพ่นไฟอยู่แหละ เราก็จะมีแบบ เวทไพโลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ อ่า ก็เคลือบไปแล้วก็ข้างบนนั้นน่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้วยเลยดีกว่า วิ กระโดดไปฟันเลยง่ายดี โอ้ย เนี่ยข้างบนนี้นะครับ วิไอเทมดรอปด้วยแฮะ รอนเกตโบ เนี่ยจะมีน้ำนะครับ แล้วก็เอาตัวมาเคลือบน้ำตรงนี้ แล้วก็ค่อยไปเก็บไอเทมตรงนั้น แต่เขาบอกกันเลยว่า บางรายก็อาจจะตายได้ครับ เนื่องจากเลือดน้อย อะไรทำนองนี้ แต่ถ้าเกิดใช้เวทไพโลเคลือบตัว หรือว่าเวทอะไรต่างๆ เคลือบตัวป้องกันไฟเอาไว้ แล้วก็ไปเคลือบน้ำตรงนั้น ผมเชื่อว่าจะไม่ตายแน่นอนครับ <coughs> เนี่ยครับ กลับมา Forest of Fallen of the Giant ก่อน แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้ครับ กุญแจไป DLC นั้นจะอยู่ข้างในนี้ ซึ่งเราจะมีปัญหาเนื่องจากซามันเดอร์กิ้งก่าไฟอะไรพวกเนี้ย สำหรับผมผมคิดว่ามันดุร้ายและโหดมาก แต่เรามีวิธีครับ วิ เราจะใช้ ธนูพิษ ยิงเขาเอา ซึ่งจุดอ่อนของพวกเขานั้นก็คือตรงที่ผมยิงครับ ตรงข้างล่างเนี่ย เฮ้ย เนี่ย ยิงตรงพื้นที่แดงๆข้างล่างเนี่ยครับ เฮ้ย อย่าดิ้นมากสิ เนี่ยครับ ยิงจะลดเยอะ นี่ครับไปหนึ่งตัวแล้ว อีกตัวหนึ่ง ผมว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แล้วก็ลูกธนูผมก็คิดว่า ก็น่าจะพอประมาณกับโซที่ได้มานะครับ จากการฆ่าซาลาแมนเดอร์ไฟพวกนี้ <coughs> ยิงให้พวกเขาติดพิษครับ นี่ นี่นะครับ รู้สึกว่า อ่า จะอยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจ DLC อยู่ตรงศพกระดูกคนนี้ และนี่นะครับจะเป็น ทางที่นำไปสู่ DLC Crown of Old Iron King ส่วนนี้ไว้ปิดเปิดไฟนะครับ อันนี้ผมปิดไว้ ถ้าเกิดผมกดอีกทีจะเป็นเปิดไฟ <coughs> นี่เห็นไหมครับ เปิดไฟ รวมทั้งตัวตรงหน้านู่นที่เก็บกุญแจด้วย แต่ผมว่ามันไกลมาก ก็ปิดไว้ ชื่อลงมานี่ครับ ลงมาทางนี้เลย จะเห็นว่ามีอ่านักรบเต่า ขวางทางอยู่ก็กำจัดเขาไปครับ พอเขาฟาดก่อนแล้วเราค่อยตี จะเป็นวิธีที่เรียบง่าย ครับ แล้วก็ลงมาทางนี้เลย อันนี้จะมีบอสอยู่นะครับ ก็ บอสด่านสุดท้ายของด่านเนี้ย บอสตัวสุดท้ายดิ เออ บอสตัวสุดท้าย เข้ามาทางนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การแนะนำกุญแจหากุญแจแล้วก็ทางมาของ DLC Crown of Old Iron King นะครับ